สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมากินมาแดกกันจนตัวแตก กับของกินของอร่อย อิ่มหนักพุงสบายกระเป๋านะครับสำหรับยามเช้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆผมพาเพื่อนๆมาทานกับร้านโจ๊ก เนื้อเนียนนุ่ม หอมเครื่องแน่นๆนะครับ และร้านนี้นะครับ ตัวหมี่กรอบเติมได้ฟรีไม่อั้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สำหรับชามนี้นะครับ ผมสั่งมาเป็นโจ๊กพิเศษ เพิ่มไข่สองฟองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ไข่สามารถเลือกได้นะครับ ทั้งแบบสุก หรือว่าจะเป็นแบบผมนะครับ เป็นไข่ลวกลาวานะครับเพื่อนๆ ราคาชามนี้แค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มีกรอบเติมได้ไม่อั้นรอบที่สามแล้วนะครับเพื่อนๆ ทั้งเครื่องแน่นๆ ทั้งอร่อย มาก